MacBook Air อาการภาพลางหรือเห็นไม่ค่อยชัด คือแสงขาวของจอเนี่ยไม่ออกนั่นเอง หรืออาการภาพลางๆนั่นแหละครับ มาจะมาดูวิธีการตรวจซ่อมกันว่าเราจะต้องตรวจเช็คยังไง เราจะต้องตรวจเช็คจากวงจรชุดของ Step Up เพราะว่า MacBook เนี่ยวงจรแปลงไฟขึ้นเนี่ยจะอยู่ที่เมนบอร์ดของ Mac แต่ของ Notebook จะอยู่บนจอ เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจซ่อมเมนบอร์ด MacBook วงจร Step Up อาการเสียชุดนี้เราจะเห็นง่ายๆว่า ภาพลาง แต่ USB Tester เรามีเสียงดัง ลองฟังเสียงนะครับ หลังจากที่เปิดเครื่องแล้ว นี่แหละครับ tester มีเสียงดังปกติแต่ภาพลางๆมาดูวิธีการตรวจซ่อมก็จะเช็คตรงไดโอด Step Up กัน ระบบไฟ Step Up หรือว่าวงจรแปลงไฟขึ้น เพื่อจ่ายให้กับหลอด LED ของ MacBook นะครับ จะเป็นวงจร Step Up ก็คือแปลงไฟขึ้น เพื่อให้ได้ไฟที่สูงพอที่จะจ่ายให้กับหลอด LED หลาย ๆ หลอดนะโดยประมาณไฟอยู่ประมาณ 33 โวลต์นะครับ ทีนี้ไฟที่ใช้เนี่ยมันจะต้องอัพขึ้นจากโดยประมาณจาก 8 โวลต์หรือ 12 โวลต์ ถ้า PP Bus P3H เป็นไฟประมาณ 8 โวลต์โดยประมาณเนี่ยจะต้องอัพไฟจาก 8 โวลต์ให้กลายเป็น 33 โวลต์ให้ได้เนี่ยจะต้องเป็นไฟที่สูงขึ้น อันนี้คือวงจรโดยรวมของวงจรแปลงไฟขึ้นว่าทำงานอย่างไร ใช้ PWM ควบคุมการแปลงไฟขึ้น โดยรับไฟจากแหล่งจ่ายเช่นไฟ 8 โวลต์โดยประมาณผ่านขดลวด ทีนี้ PWM ทำหน้าที่อะไร PWM ก็คือทำหน้าที่ส่งสัญญาณพันมาที่ขา gate เป็นลักษณะคลื่นฟันเลื่อยแบบนี้นะครับ มันจะเป็นสัญญาณ AC บวกลบสลับกันมา ถ้ามา drive ที่ MOSFET ขา gate ถ้าเจอคลื่นบวกมันก็จะทำงานปล่อยให้ drain วิ่งสู่ซอสด้านบวกเนี่ยก็จะมา drive ขา gate ทำให้ไฟ 8 โวลต์เนี่ยไหลมาครบวงจรที่ ground ส่วนสัญญาณลบเนี่ยก็จะทำให้ MOSFET ตัวนี้หยุดทำงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นสัญญาณที่ผมพูดถึงก็คือบวกสลับลบมันเป็นคลื่นพันแบบฟันเลื่อยลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ บวกสลับกับลบ เพราะฉะนั้นด้านบวกไฟ 8 โวลต์ตัวนี้จะผ่านขดลวดแล้วก็ไปครบวงจรที่ ground พอเจอพันที่เป็นลบมันก็จะหยุดทำงานก็คือไฟ 8 โวลต์ก็จะไม่ไหลลง ground เพราะฉะนั้นการไหลลง ground ของมันเลยเป็นจังหวะ ซึ่งใน 1 วินาทีเนี่ยจะทำงานเร็วมากตามความถี่ของพันตัวนี้ที่สั่งมา เพราะฉะนั้นมันก็จะลง ground ไม่ลง ground คือหยุดแล้วก็ลง ground สลับกันแบบนี้ทำงานเป็นจังหวะเหมือนกับการเต้นของหัวใจ เป็นระบบไฟที่เขาเรียกว่าเป็นไฟ AC ในการทำงานของมัน ดังนั้น ไฟ 8 โวลต์เรานึกถึงไฟ 8 โวลต์ตรงนี้ลง ground สลับกับหยุดไม่ลง ground มันก็จะกลายเป็นคลื่นเล็กๆจากการสั่ง แต่ว่าตอนปลายทางก็คือนึกภาพนะครับ 8 โวลต์คือแรงดันที่สูงขนาดนี้แล้วก็ลง ground เป็น0แล้วก็ 8 โวลต์แล้วก็เป็น0แล้วก็ 8 โวลต์แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆจะสังเกตเห็นว่าตัวพันเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น ทีนี้การส่งไฟให้ แรงขึ้นหรือไม่แรงเนี่ยเหมือนกับจังหวะการที่หัวใจเราเต้นเต้นช้าเต้นเร็วอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงได้เยอะหรือไม่เยอะขึ้นอยู่กับจังหวะการเต้นของหัวใจเรานั่นเองเพราะงั้นคลื่นตัวนี้ถ้ามันสั่งด้วยความถี่ถี่มากๆตัวนี้มันก็จะทำงานแบบถี่เหมือนกันถี่เหมือนกันอันนี้ถี่มันก็คือการเต้นหรือคลื่นของพันมันก็จะแบบเต้นเร็วขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะอัดแรงดันได้สูงขึ้นไปด้วยความถี่ที่เกิดขึ้นหมายถึงตรงนี้เป็นพันที่ถี่หรือไม่ถี่สิ่งที่มาควบคุมก็คือตัวนี้ก็คือ PWM ซึ่งจะต้องมีไฟเลี้ยงก่อนก็คือ V in ปล่อยไฟจ่ายแล้วก็มีคำสั่ง enable หรือว่าคำสั่งเปิดให้มันทำงานนะครับ PWM จะทำงานก็ต่อเมื่อมีคำสั่งมา on off หรือ enable มานั่นเองอีกคำสั่งก็เรียกว่า adjust หรือว่าคำสั่งเพื่อปรับคลื่นความถี่นี้ให้ถี่หรือไม่ถี่นั่นเองก็คือวงจรปรับความถี่บางครั้งก็ใช้คำว่า adjust บางครั้งก็ใช้คำว่า PWM บางครั้งก็ใช้คำว่า DIM คล้ายๆ dimmer นะคือการปรับความสว่างนั่นเองนะ adjust คือวงจร adjust คือวงจรปรับแสงสว่างเพื่อให้แรงดันเนี่ยมากหรือน้อยเลยครับ adjust มันจะเป็นไฟอยู่ในช่วงประมาณ 0 ไปจนถึง 3 โวลต์แบบนี้นะครับโดยประมาณ 0 ก็แปลว่ามืดก็คือตัวพันเนี่ยจะไม่ทำงานส่วน2 โวลต์นี่ก็เป็นแรงดันกลางๆที่ไปบังคับมันพันตัวนี้ก็อาจจะประมาณช่วงกลางๆแต่พอ3โวลต์เนี่ยมันเป็นแรงดันที่บอกว่าความถี่ต้องปรับแล้วนะ PWM ก็จะปรับความถี่ให้มันถี่ถี่ถี่เงี้ยแรงดันตรงปลายทางก็จะเยอะขึ้นนะครับทีนี้เราเข้าใจแล้วว่า PWM ทำงานยังไง MOSFET ทำงานยังไงขดลวดนี้ทำหน้าที่อะไรเพื่อให้ไฟผ่านขดลวดให้เกิดความเข้มของสนามแม่เหล็กขึ้นไหลลงกาวกับหยุดลงกาวก็เลยเกิดการยุบตัวและพองตัวเหมือนกับจังหวะการเต้นของหัวใจก็คือต้องมีขดลวดนี้มาร่วมแล้วไฟก็จะผ่านไดโอดตัวนี้มาเพื่อที่จะแปลงเป็น DC นั่นเองเพราะว่าจังหวะพันที่เกิดขึ้นนะตรงนี้มันเป็น AC ก็คือมีบวกและลบสลับกันก็เป็น AC นั่นเองทำยังไงถึงจะให้มันแปลงเป็น DC ได้คือต้องผ่านไดโอดโดยเอาขั้วที่รับเป็นด้านบวกมารับปลายไดโอดนี้ก็คือด้านลบเพราะฉะนั้นถ้าเอาขั้วบวกมารับเนี่ยมันจะเลือกผ่านเฉพาะบวกเท่านั้นลบจะไม่ผ่านมาเพราะฉะนั้นไฟบวกจะผ่านมาฝั่งนี้เท่านั้นแต่เป็นไฟบวกที่สูงขึ้นแล้วเพราะว่าตรงพันตรงนี้นะครับถูกบังคับจาก PWM ตัวนี้นั่นเองวงจร Step up เนี่ยเวลาเป็นไฟ DC ที่ออกมาแล้วเนี่ยมันเลยเป็นไฟ DC ที่สูงขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดหรือเช็คเนี่ยเราสามารถที่จะวัดแรงดันไฟตรงนี้ได้ซึ่งความจริงตรงนี้มันเป็น AC แต่เราสามารถเอามิเตอร์ย่าน DC เนี่ยมาวัดได้จะได้เท่ากับแหล่งจ่ายตัวนี้โดยประมาณก็8โวลต์ได้เท่ากับแหล่งจ่ายแต่ว่าแรงดันที่เกิดขึ้นตรงนี้จะไม่เท่ากันตรงไดโอดนะครับถ้าเราวัดตรงตำแหน่งนี้จะเท่ากับแหล่งจ่ายก็คือ8โวลต์แต่ถ้าออกมาจากไดโอดตรงนี้มันจะเป็น step up แล้วครับมันจะเป็นแรงดันไฟที่ up ขึ้นแล้วโดยประมาณก็33โวลต์แบบนี้ถ้าเราวัดตรงนี้ได้8โวลต์ฝั่งนี้ก็ได้8โวลต์ถือว่าวงจร step up เสียเพราะฉะนั้นจุดเช็คไฟ step up ที่ดีที่สุดคือไดโอดตัวนี้นั่นเองครับง่ายๆเลยก็คือวัดไฟ DC ที่ตรงไดโอดตรงนี้จะได้เท่ากับแหล่งจ่ายโดยประมาณนะครับ8โวลต์ตรงนี้จะไม่เท่ากับแหล่งจ่ายก็คือเป็นไฟที่สูงขึ้นแต่ถ้าตัวนี้วัดได้8โวลต์เหมือนกันถือว่าวงจร step up เนี่ยเสียอาจจะเป็น MOSFET ตัวนี้เสีย V in ไม่จ่ายให้ PWM เช่นมี R กั้นอยู่ตัว R อาจจะขาด PWM อาจจะเสีย สัญญาณ enable ไม่มา adjust วัดได้0โวลต์แบบนี้ที่จะทำให้วงจรพวกนี้ไม่ทำงาน ก็ค่อยๆมาไล่เช็ค บางรุ่นมี R อยู่ตรงนี้ หรือมีฟิวส์กั้นอยู่ตรงนี้ บางทีตัวนี้ขาดไฟตัวนี้ก็ไม่มา ก็คือเป็นเหตุเป็นผลที่เราต้องไล่กัน เวลาเราค้นอาจจะต้องค้น keyword คำว่า LCD BKLT อ่ะผมค้นคำว่า LCD BKLT กด next ไปเรื่อยๆ จนมาเจอตรงนี้ เราสังเกตว่าตรง keyword ที่เราค้นเนี่ยจะทำให้เรามาเจอขดลวดหรือว่าคอยแล้วก็ไดโอดวงจรแปลงไฟขึ้น จะสังเกตเห็นง่ายๆก็คือมีคอยแล้วก็มีไดโอดแล้วใช้ PWM ตัวนี้ควบคุม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะต้องมีไฟเข้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องเป็น MOSFET ถูกไหมครับ แต่ว่า MOSFET เนี่ยมันถูกยัดเข้าไปใน PWM ตัวนี้ได้เลย ก็คือเป็นการย่อวงจรให้เหลือแต่ PWM เราไม่เห็น MOSFET ละเพราะฉะนั้นไฟเนี่ยมันจะผ่านขดลวดมาหา MOSFET ครบวงจรที่ ground แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไฟก็ออกไปจากตำแหน่งขา drain ของ MOSFET คือตัวนี้นี่คือขา drain ของ MOSFET แล้วก็ออกมาตรงนี้ไปที่ D7701 แล้วก็ออกมาตัวนี้เป็นไฟ Step up ที่แปลงไฟขึ้นแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเช็คตรงนี้ได้เลยว่ามันทำงานหรือไม่ทำงาน ที่นี่ถ้าเราค้น board view นะครับ เราก็จะค้นคำว่า D7701 ได้เหมือนกัน ดูจากตำแหน่งที่เราผมมาสักครู่นี้ D7701 แล้วก็ขยายนะครับ สังเกตนะครับตำแหน่ง D7001 ก็อยู่ในประมาณช่วงนี้อย่างนี้นะครับ เป็นต้น แล้วก็วัดไดโอดตำแหน่งนี้ได้พอสังเกตว่ามันจะมีขดลวดแล้วก็มีไดโอดอยู่อย่างนี้ครับ มันจะเชื่อมต่อกัน อันนี้คือตำแหน่งของไดโอด Step Up จากการอ่านจากวงจร Schematic หรือ Board View เราจะเห็นตำแหน่งของไดโอดตรงนี้คือตำแหน่งของไดโอด Step Up สังเกตว่าจะใกล้ๆกับคอยแล้วก็มีไดโอดแล้วก็ใกล้กับ connector ของสายแพจอ จะเห็นว่าในเคสเนี่ยตัว PWM ที่ควบคุมวงจร Step Up มีน้ำลง น้ำกัดลายวงจร ซึ่งไม่รู้ว่าขาดหรือเปล่านะ ต้องยกออกหรือไม่ก็เปลี่ยนไปเลย เพราะว่าเราจะต้องวัดแรงดันที่ไดโอด Step Up เป็นการทดสอบก่อนว่า PWM ตัวนี้ทำงานหรือไม่ทำก่อน โดยการวัดแรงดันไฟที่ไดโอดทั้งฝั่งบวกและฝั่งลบ ตั้งมิเตอร์ในย่านการวัดแรงดันไฟย่าน DC โวลต์นะครับ เพื่อวัดแรงดันตรงตำแหน่งไดโอด จะพบว่ามันวัดแรงดันได้ประมาณ 8.4 โวลต์ ฝั่ง output ฝั่ง input เนี่ยหรือด้านฝั่งบวกของไดโอดจะได้แค่ 8.5 โวลต์โดยประมาณคือตีกลมๆว่ามันวัดแรงดันได้เท่ากันประมาณ 8 โวลต์เท่ากันทั้ง 2 ฝั่ง แสดงว่าวงจร Step Up มันเสีย เราก็ไปเช็คพวกฟิวส์พวกต่างๆเนี่ยมันขาดหรือเปล่า ถ้าเช็คแล้วไม่มีการขาด ก็เรียบร้อยครับ เป็นที่ PWM แน่นอน PWM มันเสียเพราะมีน้ำลง เราก็จะการยก PWM ออกเพื่อดูลายไฟด้านล่างว่ามันมีรอยไหม้หรือว่า ลายวงจรขาดหรือเปล่า อันนี้ผมยกดูแล้วมันไม่มีลายขาดก็เลยเปลี่ยน PWM ตัวใหม่ แล้วก็ PWM ตัวเก่าเนี่ยจะเห็นว่ามันมีรอยไหม้ มีรอยไหม้แล้วก็น้ำกัดมัน อันนี้ชำรุดเสียหายแล้วแสดงว่า PWM ใช้งานไม่ได้นะเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลย ทีนี้เราก็จะมา recheck กันก็คือวัดไฟที่ตำแหน่งไดโอด Step up เนี่ย ว่าไฟเนี่ยมัน up ขึ้นหรือยัง มันมีแรงดันที่เพิ่มขึ้นหรือยังนะครับจาก Input ก็คือเท่ากับแหล่งจ่ายนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เสียบ tester ไว้ก่อนเพื่อ test ว่า เวลาเรา on เครื่องนะ tester มันดัง แล้วมันไม่มีภาพจะได้เช็คแค่ตรงนี้ นะเพราะว่า tester เนี่ยเป็นตัว test ว่า chipset ต่างๆทำงานพร้อม ระบบไฟทุกอย่างพร้อมยกเว้นระบบไฟเลี้ยงจอหรือว่าการ์ดจอเสียอย่างเงี้ย tester มันจะดังหรือไม่ก็จอเสียอย่างเงี้ยครับ ก็ยัง test ได้ เราลองฟังเสียง tester ก่อนว่ามีเสียงดังตามปกติไหมเราค่อยวัดแรงดันไฟ โอเค จะเห็นว่า tester ดังปกติวัดแรงดันตรงฝั่ง Input ได้ 8 โวลต์โดยประมาณ 8.4 โวลต์เดี๋ยวจะวัดฝั่ง Output กันว่ามีแรงดันประมาณเท่าไหร่ Output ถ้าวัดได้ 25 โวลต์แบบนี้แสดงว่าวงจร Step Up ทำงานเรียบร้อยแล้ว แบบนี้มีภาพมีแสงแน่ๆ ภาพทำงานแล้วตั้งแต่ tester ดัง แต่แสงเนี่ยรอวงจร Step Up ชุดนี้ทำงาน โดยการเช็คไฟที่ไดโอด Step Up นี้ได้เลย ก็คือฝั่ง Input คือบวกด้านปลายไดโอดคือ Output ก็จะต้องมีแรงดันไฟที่ up ขึ้นหรือว่าสูงขึ้นมาแล้วประมาณ 25 โวลต์ถือว่าการทำงานของวงจร Step Up เนี่ยทำงานได้ตามปกติแล้ว ทีนี้ผมจะทำการ ทดสอบเครื่องโดยการ on ใหม่ โดยการเสียบ MagSafe แล้วก็เสียบ USB Tester ดูเลขการกินกระแสและฟังเสียง tester ก่อน โอเค ทีนี้ถ้า USB Tester ทำงานแล้วเนี่ยก็จะมีภาพมีแสง ตามปกติแล้ว เพราะว่า แรงดันไฟที่เราวัดในส่วนของ Step Up เนี่ยมันมีตามปกติแล้ว แล้วก็ step การกินกระแสของ supply ก็ขึ้นมาประมาณ 0.7 แอมป์โดยประมาณ นี่ก็คือการปิดงานในการตรวจซ่อมวงจร Step Up อย่างถูกวิธีของ MacBook นั่นเอง